นั่นล่ะค่ะ สวยงาม เบิ่งดูคนสิได้บ่คะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ
โชคดี
มาค่ะ นี่ก็ถึงแก่งสะพือแล้วนะคะ ลานจอดรถสะดวกกว้างขวางจ้า สะดวกสบายกว้างขวางนะคะ
นี่เนาะ
แก่งสะพือ แล้วก็ประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟวันที่2 ตุลาด้วยค่ะเด้อ นี่
ออกพรรษาก็ต้องมีประทัดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ประเพณีออกพรรษาและไหลเรือไฟวันที่2 ตุลาคม 63 นะคะ
ฟังเลย
ฟังสิลูกอ่ะ
ไม่คืออะไร
นี่ค่ะ วันที่เท่าไหร่ลูก แล้วคุณครูจะพามาทำอะไรหรือเปล่าคะลูก
ไม่เคยได้ทำอะไรเลย
เนาะ งั้นปะ ก็จะมีของฝากนะคะเด้ออ่ะแก้มหอมเดินไปลูกไปเป็นไกด์น้อยให้แม่ลูกเหรอ จะมีของฝาก โอ้โห อาหาร ของกินของฝาก นี่เด้อค่ะ ของดีเมืองพิบูลนะคะ
มาล่าสุดตอนอายุเท่าไหร่หนูเนี่ย
โอ้ นานแล้วลูก โอ้ ปลาแห้งปลากรอบลูกนี่ค่ะ ของฝาก นะ
ปลาแก้วจ้า
เดี๋ยวนะ ถุงละเท่าไหร่คะเนี่ย
ถุงละ100จ้า
ถุงละ100นะคะเนาะ เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปให้เด้อจ้า
เอาเลยครับ <laughs> อันนี้ถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงใหญ่
ให้เด้อค่ะ ถุงละ 100 ถุงบักยังไงนะคะ
ตัวนี้มันถุงละ200ถุงน้อยถุงละ 100
อ๋ออันนี้ถุงละ 200ถุงนี้ถุงละ100นะคะ
จ้าแม่นจ้า
จ้าแล้วถุงละ100
จ้า
อันนี้ก็100นะคะเนาะ
จ้า
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะ200
อันนี้ถุงละ200อันนี้ปลายังคะปลาช่อนเหรอคะ
อันนี้ปลาช่อนย่าง
ปลาช่อนย่างนะคะ ถุงละ200นะคะ
ถุงใหญ่400
โอ้ ถุงใหญ่นี้400
อันนี้
อันไหน400คะ
อันนี้แหละครับ
โอ้ อันนี้
โลนึง
โอ้400ค่ะ หนักย่างหนักเลยค่ะ
จ้า หนักเลย
ถึงโลป่ะคะนี่น่าจะถึงนี้เลยเนาะ
ถึงโลนึง
อันนี้1 กิโลนะคะ400เนี่ยค่ะ ปลาย่าง จังหวัดอุบลปลาลายค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับอุดมสมบูรณ์
ค่ะ ก็จะมีของฝากขนมเด้อค่ะ เด้อ อันนี้เหรอคะนี่หนังกบ
อันนี้หนังกบจ้ะ
มันเป็นยังไงเหรอ
ถุงละ
50จ้ะ
50อันนี้ถุงละ50หนังกบแม่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันลูกแต่ป๊าป๊าชอบกินอยู่นะ
มันกรอบๆเหรอ
หนูอยากกินไหม
เออ
ก็คือ
กินไม่เป็น
กลัวกบ
<laughs> กลัวกบ
รุ่นนี้กินไม่เป็นหรอกครับ
<laughs>
รุ่นนี้กินไม่เป็น
จ้ะ อะค่ะแล้วก็จะมีขนมนะคะเด้อของฝากมาเด้อมาเที่ยวแก่งสะพือ ช่วงนี้เงียบๆเนาะค่ะเนาะเงียบเหรอคะ
ครับอันนี้แม่เลย
ก็จะมีพวกขนมพวกอันนี้แหละค่ะนี่ ใส่ถุงไว้นะคะเนาะเป็นของฝาก
แต่ก่อนน่ะ
แบบไหนลูก
คนเยอะมากแบบเต็มเลยไม่มีที่ให้เดิน
แมนค่ะ แต่ก่อนอู้4-5 ปีขึ้นหลังแบบคนเยอะมากค่ะ ก็จะมี อันนี้เขาเอิ้นกล้วยเบรกแตกนะคะเนาะ
แม่
นี่แหละค่ะกล้วยเบรกแตกของดี
ชิมไหมล่ะ
พิบูลเลยค่ะ
อ้าวชิมได้
เด้อค่ะนะจะแก้มหอมเคี้ยวโชว์หน่อยสิแก้มหอมเคี้ยวโชว์หน่อยสิลูก
เคี้ยวเชิญนะ
กรอบไหมโชว์หน่อยสิ อะไรฟังลิ้นเด้อ
อ่ะ
ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
กล้วยเบรกแตกเพราะอะไรถึงชื่อกล้วยเบรกแตกรู้ปะคะ
กินแล้วหยุดไม่ได้
กินแล้วหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
<laughs> ขอบคุณค่ะใครดีเด้อจ้าเด้อ
ครับ จ้าขอบคุณครับ
เด้อค่ะ ของฝาก
มันหยุดไม่ได้จริง
3 ถุง100ไหมคะเนี่ย
จ้า
หยุดไปได้จริงนะกินไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่อร่อยเดี๋ยวแม่พาไปซื้อนี่ค่ะ ของเล่นของฝาก เมื่อก่อนจะมีป้ายตรงนี้ ป้ายตรงนี้เป็น เอาออกบอกฮะแก่งสะพือ ไปเดินไปแก้มหอม มีแคนด้วยค่ะเด้อมีของฝากหลายอย่างเลย ช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาๆอยู่แน่อยู่เด้ค่ะแล้วก็มีให้อาหารปลาอุ๊ยแต่ว่าน้ำหลายแท้ฮะ เงียบเหงาลงไปหลายค่ะซบเซาลงไปหลาย
ข้อที่10
ก็จะมีกระเป๋าเนาะ กระเป๋าย่ามนะคะเนาะหมวกด้วยค่ะเด้อ
ตอนอยู่ปหนึ่งอ่ะ
โอ้หมวกก็สวยๆทั้งนั้นเลย ใบละ50 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะนี่ อยากได้แบบไหนก็มา เอาแล้วคนนี้ก็สวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ชิ้นละ35 บาทนะคะนี่ทัพพีตักเข่าค่ะ อันนั้นทัพพี อันนี้อันไม้พายใส่เข่า กระเป๋านะคะกระเป๋าแก่งสะพือ ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้70 บาทจ้า
อันนี้70เหรอคะแต่อันนี้ล่ะคะ
อันนี้100เดียวจ้ะ
จ้ะอันนี้
ชอบก็ลดได้นะคะ100เดียวจ้ะ
อ๋อจ้ะอันนี้อันละ100เด้อค่ะเด้ออะ จ้ะขอบคุณค่ะ
บ่จักแล้วค่ะปะ
คนงามเมียเสี่ยปุ๊
จ้ากำลังมาถ่ายคลิปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแก้มหอมสวัสดีหน่อยด้วย
นั่นสวัสดีค่ะคุณลิน แก้มหอมสวัสดีค่ะอุ้ยตัวจริงสวยกว่าใน YouTube คุณป้าว่าอยู่
ค่ะ <laughs> มาถ่ายคลิปให้ทาง FC เบิ่งนะคะเด้อพอดีอัน
เหรอ อย่าเรียกแม่นะต้องพี่ลินนะคะ
<laughs> เรียกพี่ลินพอดีอันนั้น
ต้องพี่ลินนะ
ที่เพิ่นจำลิ้นได้เด้อค่ะเด้อแล้วเขามาทัก
<laughs> คนสวยคนสวย
จ้ะ นี่ละค่ะมีเสื้อมีหยังเด้อค่ะเด้อ
ผมเชียร์ให้หน่อยเด้อคุณลินเอ้ย
จ้ะไหนคะ
ร้านพี่บุญวิดีโอ
ค่ะร้านไหนคะเนี่ย
พี่บุญวิดีโอค่ะ
พี่บูลวิดีโอ
ค่ะผ้าไทยมีครบทุกอย่างค่ะ
ค่ะ มีผ้าไทยมีหยังเด้อค่ะเด้อมีผ้าซิ่น
แล้วก็เสื้อยืดหมวกมีครบนะคะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่แบบสวยๆนี่ผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้จาก550ให้แค่420ร้านนี้เป็นร้านขายส่งค่ะคุณลิน
อ๋อ อ๋อขายส่งเลยเหรอคะนี่เด้อค่ะมาเบิ่งไว้เด้อค่ะถ้าผู้ใดไปผู้ใดมา มาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออยู่แก่งสะพือ
แกงสะพือค่ะ
อันพี่บูลวิดีโอพี่บูลวิดีโอนะคะ
พี่บูลวิดีโอค่ะ
ค่ะ มีหลายๆแบบเลยค่ะทั้งเสื้อผ้าไทยผ้าหม้อห้อมนะคะกระเป๋า หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เงียบๆแน่เนาะค่ะเนาะเงียบเหงามาอุดหนุนเด้อค่ะเด้อมาอุดหนุนแม่แก่งสะพือ
เงียบค่ะค่ะ
จ้ะขอบคุณนะคะจ้า
จ้าโอ้ยสวยมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะไปเริ่มปะ
พี่ลินนะคะน้องแก้มหอม
ค่ะ
ท่องไว้เลยค่ะน้องพี่ลินค่ะ
<laughs> พี่ลินค่ะพี่ลินค่ะนี่นะคะ ทั้งหมวกทั้งกระเป๋าของเล่นนะคะเด้อของฝากอำเภอพิบูลบ้านเรา แต่ว่าลิ้นม้าตอนค่ำแล้วค่ะร้านค้าก็สิเก็บแน่นะคะเนาะก็จะเก็บของ เครื่องใส่ในครัวเครื่องใส่ทุกอย่างค่ะ
ตอนเช้ามัน
อันนี้เนื้อกองปลาอันเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ คุณลินค่ะใช่หมดเลย อันนี้ให้จาก35ให้คุณลินแค่25 บาทจ้ะ
โอ้แก้มหอมเอาไปสักอันหนึ่งสิลูกแม่ไอ้กองปลาร้านี่แม่ชอบอยู่ <laughs> เอาแก้มหอม
ใส่ถุงให้หน่อยพี่หมู ใส่ถุงให้น้อง
จ่ายตังค์ให้แม่หน่อยสิคะลูกจ๋า
เก็บเลยถุง
ไม่มีเงินนะ
เอาเลยทำไมไม่มี
มีแต่ไม่ให้
มีแต่ไม่ให้ทำไมล่ะลูก
เอาไปเติมเกมจะดีกว่า
เติมเกมได้ยังไงล่ะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ทอนพี่เขาลูก75 บาท
นี่นะคะลิ้นสื่อเนื้อกล่องปลาร้าแล้วแบบนี้ดีค่ะนี่มันตรงลงนี่ดีเขาเอิ้นว่าจังไดคะนี่
กระชอนค่ะ
ลูกสาว อ๋อกระชั้น
แม่ค้าสวยไหม
แม่ค้าสวยไหมคะ <laughs> แม่ค้าคือสิ่งแท้เบิ่งดูละค่ะ
<laughs>
ลูกสาวปะคะ
ลูกสาว
ค่ะ
เอามาเป็นมูค่ะ
เอามาขายของซอยนะคะเนาะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ให้อาหารปลาด้วยค่ะเด้อ แต่ว่าเขาก็จะเก็บหมดแล้วมันค่ำแล้วอะค่ะช่วงนี้ก็
โมค่ะถึง5 โมงค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะจ้าดีค่ะไปลูกไป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ติดตามประจำยูทูบคุณแม่นะ
ขอบ ค่ะขอบคุณค่ะ ลูกไปนี่ก็เดินดู
พี่เขาผมยาวมาก
ที่จริงคลองหลายก็นี่เด้อค่ะลิ้นม้าคำนี่ก็เกือบ5 โมงแล้วค่ะ
พี่เขาผมยาวมากนะ
ใช่ผมยาวมากเลยนี่ค่ะก็จะมีปลาแก้วปลาแห้งนะคะเนอะของฝากนี่ นี่มีปลาหลดด้วยเด้อค่ะเด้อ มีปลาหลดด้วยนะคะ120 บาทนี่ค่ะ อันนี้ปลาอย่างคะเนี่ย
ปลาขาวจ้า
อ๋อปลาขาวถุงละ100เหมือนกันนะคะเนาะ
สองห่อ150ได้จ้า
จ้า นี่เด้อค่ะสดๆเลยค่ะทอดสดๆเลยค่ะตรงนี้นะคะนี่ขนมเนี่ยค่ะ กล้วยเบแก
353อย่างร้อยได้
จ้า อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังอะคะเนี่ยตรงนี้แหละค่ะที่สาธิตกับน้องมุกมาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงเรามันต่างกันปีนั้นน้ำมันเริ่มขึ้นพอดีอะค่ะ
น้ำท่วมเลย
น้ำมันเริ่มท่วมแล้วลูกเห็นไหมลูกร้านค้าก็หลายอู้แสดงว่า
ค่อยทำอะไรอีกอ่ะ
ไป อุ้ยน้ำไหลแรงมากไปเราขึ้นไปดูกันตรงนู้นลูกนี่ค่ะร้านค้าเพียบเลยจ้าจ้า อุดหนุนเด้อแกงสะพือค่ะแกงสะพือ นี่ค่ะ บางร้านก็ขยับขยายมาตรงนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันปิด อ๋อเฉพาะมันนั่นเงียบๆค่ะเพราะว่าเขาปรับปรุงเขาจะทำใหม่
ถ้าเขาไม่ได้ปรับปรุงก็คงจะเยอะกว่านี้นะ
ใช่เขาจะทำใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ไม่ขอถาม
อู้ทำไมลมนี่ค่ะตรงนี้ที่มันเป็นแก่งเด้อค่ะเด้อเวลาหน้าแล้งน้ำมันลดมันสิบ่ไหลแห้งปานนี้แล้วเขาก็จะเล่นนะคะเล่นล่องแก่งไปนี่แหละค่ะ
น้ำมันแรงมากแม่
ขึ้นไปได้ไหม
ทำไมถึงเป็นคนที่พูดไม่ชัดแล้วเนี่ย
ทำไมล่ะคะลูกทำไมพูดไม่ชัด
คือหลายรอบแล้วคือหนูคิดไว้แล้วหนูจะพูดอย่างนี้แต่ลิ้นมันไปไม่เท่ากันนะสมมติว่าหนูจะพูดคำว่าสองคนแต่หนูก็พูดคำว่าสองสามคน
อืม อือไป
สามคนอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเสียงไม่ชัดเพื่อนก็ตกใจว่าทำไมไม่พูด
ไป กรุณาถอดรองเท้านะคะนี่ค่ะโอ้เห็นไหมคะอุ๊ยแก้มหอมแม่ถ่ายรูปให้ลูกมา1 2 เห็นไหมคะ โอ้เพิ่นหาปลานี่เขาหาปลากันอยู่เนี่ยค่ะ
แม่
จ๋า
ก็อยากให้แม่ทำพื้นบ้านเป็นพื้นไม้ลื่นๆอย่างเงี้ย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก
กระเบื้อง
โอ้โห นี่แหละค่ะตรงแก้งนี่คือที่เพิ่นเซียนเล่นน้ำช่วงที่ น้ำมันแห้งอะค่ะก็จะลอยลงมา มันสิมีตรงร่องน้ำอะค่ะ แม่น้ำมูลนะคะนะตรงนี้แต่ว่าช่วงบริเวณนี้จะกว้างมาก แม่น้ำมูลฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานน้องๆสาวๆก็มาเที่ยวนะคะ สาวๆ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่เพิ่นหาปลานี่ค่ะ เพิ่นหาปลา ได้บ่คะแล้วถ้าเวลาปกติเอ็นบ่คะช่วงหน้าแล้งก็จะมี นักท่องเที่ยวเพิ่นไปเล่นตรงนั้นนะคะเพิ่นไปนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีเสื่อมีหยังมีกับข้าวนั่งกินกันนะคะลมมันก็จะเย็นนะคะเนาะลมมันก็จะเย็น น้ำมันก็จะลดลงไปอะค่ะ
น้ำไหล
สาวๆอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ เห็นคนสวยไหมเอ่ยสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
ต้องยางไปปล่อยลงมา จะไหลไปไกลครับ
อ๋อ น้ำค่ะฝั่งนู้นเป็นโรงแรมแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังมีคนพักบ่ค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงแรมนะคะแต่น่าจะไม่มีคนพักแล้วมั้งจ้าลูก
แต่ว่ามันเป็นบ้านร้าง
เหรอลูกเป็นบ้านร้างค่ะลูกหอม ไปยืนข้างๆพี่เขาที่ลูกให้แม่ถ่ายรูปให้หน่อยอะขอถ่ายรูปกับพี่ๆคนสวยหน่อยค่ะ เราจะหอมเร็วๆๆมายืนด้วยกันแล้ว สาวๆอำเภอพิบูลมีแต่คนสวยๆด้วยค่ะเขาบอกถ่ายแล้วค่ะลูกแก้มหอมไม่อยากสวยเหมือนพี่เขาไหมลูก
โอ้
<laughs> นี่ค่ะคำมาเลยค่ะเด้อกับแวะมานั่งชิวๆบรรยากาศดีค่ะ ได้อยู่บอกคะ โอ้เบิ่งค่ะคุณตาเพิ่นปลดเอาปลาค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาหนูถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้เออ
ได้อยู่บอกคะ
ครับได้ก็บ่ได้หลายครับ
จ้ามาหาทุกมือบอกคะเนี่ย หาทุกมือบอกคะ
ครับ
อ๋อค่ะอ่ะได้เลยค่ะ ลงใส่เลยหนูถ่ายคลิปอยู่
ครับ
ปลาเป็นปลาอีหยังอะคะ
เอาเอิ้นปลากุม
ปลากุ้ม
ครับ
เอาไปเฮ็ดหยังไปอันเฮ็ดเป็นปลาส้มบ่
ตากแห้งก็ได้เฮ็ด ปลาร้าก็ได้เฮ็ดอะไร
อ๋อจ้ะ
นี่ก็
นี่นะคะ
เฮ็ดได้หลายอย่าง
อาชีพ โอ้น้ำแห้งเลยค่ะเนี่ย น้ำแรงมากๆเลย นี่แหละค่ะรักกันได้ อะไรนี่ อาชีพอันอยู่ข้างแม่น้ำเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างริมมูลนะคะเนาะ ต้องใส่ประสบการณ์นะคะรุ่นต่อรุ่น นั่นล่ะค่ะสวยงาม เบิ่งดูคนสิได้บ่คะนี่ มื้อนี้มันครึ้มเบิดมื้อเด้อค่ะเด้อวันนี้แทบจะไม่มีแสงแดดเลย อันพายุอีหยังนะคะอีหยังหอมๆก็ <laughs> พายุอะไรหอมๆนะคะ อ๋อมันก็บาดได้บาดบ่ได้ค่ะ บาดได้บาดบ่ได้นั่นเหวี่ยงไปแล้วนั่นเลย อ๋อแล้วได้อยู่ค่ะนี่เห็นไหมคะ กัดแม่ นี่ค่ะเพิ่นได้อยู่เด้อค่ะนี่ เป็นตะม่วนเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักหาปลาหาอิหยังก็บางคนก็ไป ตกเบ็ดตกอิหยังบางคนก็นี่ล่ะค่ะ อ้าวดูสิดูสิหอมดีอะค่ะแม่ นี่เขาจะหวานแล้วนี่แน่
ต้องไปขับได้ยังมันมืดแล้ว
โอเคนี่โอ้นั่นบอกคะนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะ
ไปได้หมอเนาะไปเอ็ดดูบ่อยกินมือ
ต่างคนกับต่างวานค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวลินจะพยายามหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ของในอุบลนะมาค่ะมาให้เบิ่งเด้อนี่ค่ะ นะคะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องลินนะคะเด้อช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ